อืม โอเค มาแล้วเนาะ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูคาเอล หรือ Old Game Memory นะครับ และผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูคลิปของผมไปของไอ้นี่ Chapter ไนน์ กับ Chapter สิบ นะ คือผมเข้าใจผิดไปตอนแรกผมอะอยู่ตรงนี้ แล้วมันเลยบอกว่าให้เคลียร์ hard ก่อน ตอนแรกผมนึกว่าเป็น Chapter สิบ hard mode เว้ย ที่ไหนได้ นี่ เอาเถอะ ผมยังไงก็นะ ผมก็เคลียร์ hard mode Chapter สิบ แล้ว แต่ว่านั้นจะคลิปนั้นจะออกมาทีหลังนะครับ อ่ะ ลุย ลุยอันนี้กันดีกว่า อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ใครมี มี ก็มีน้องโฟกับอากาเนะเนาะ ใช่ไหม น้องโฟ อากาเนะ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่อากาเนะ อากิฮะ และนี่คืออะไรนะ อ๋อ ซีโร่เหรอ ผมไม่น่าจะมีซีโร่นะ แต่อันนี้ผม ตรงนี้ผมใกล้จะ rank สิบแล้วอะ rank เก้า อ่ะ เอา เอา เอาทีมนี้ไปก่อน โอ้ย แต่นี่มันเป็น normal mode นี่ว่า
I'll grind them into dust.
อืม จะได้ใช้สกิลไหมเนี่ย
Hmm. I hope we can do this.
I'll kill them all.
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สกิลของอาวุธ อืม คำสัญญาเลือดเนาะ
A woman and a dragon, both covered in wounds, trudge across a beach.
นะ ผู้หญิงกับมังกรเหรอ ทั้งสองคนเต็มไปด้วยบาด เต็มไปด้วยเลือด
The woman's name is Zero.
อ่า ชื่อของเธอคือซีโร่
She is a powerful swordswoman with a flower where her right eye should be.
เธอเป็นนักดาบที่เก่งครับ และมีดอกไม้อยู่ที่ตาข้างขวา
The dragon's name is Mikhail.
อ่า มังกรตัวนี้ชื่อมิเคล
He is a young white dragon with the power of speech.
อ๋อ คือเป็นมังกรสีขาวที่พูดได้ครับ
Both of them stand on the doorstep of death.
อืม ทั้งสองคนใกล้ตายแล้วแหละ
Blood flows freely from their wounds.
อืม เลือดไหลอยู่ตลอดเวลาจาก เอ่อ รอยแผลเนาะ
It leaves a snaking trail of red along the coast.
อืม มันทิ้งรอย รอยเลือดไว้เนาะ เนี่ย ตามรูปเลย
The army that has been following this trail now closes in on them.
อืม คือก็นะ ศัตรูก็ตาม ตามรอยเลือดมา แล้วก็ใกล้ถึงพวกเธอสองคนแล้วด้วย
Kill the traitors, they cry.
อืม ฆ่าคนทรยศซะ อืม
This is the end. They can run no further.
อืม นี่คือทางตันแล้ว พวกเขาหนีอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
The woman grips her sword, steeling her resolve.
อืม เด็กผู้หญิงก็นะ จับดาบครับ กำดาบแน่น อืม
The dragon lets fly with a howl in response.
อืม ก็นั้น มังกรก็บินขึ้นไปแล้วก็กรีดร้องครับ
It cannot end here. They must live.
มันจบที่นี่ไม่ได้ พวกเขาต้องมีชีวิตอยู่รอดต่อไป อ้าว อ๋อ โอเค โชคดีนะเนี่ย ที่มันไม่รวม companion skill ไม่ใช่ ที่มันไม่รวมไอ้นี่ weapon skill ไป ไม่งั้นผมอด
We're fighting now?
อืม
I'll kill them all.
อืม
Hmm. I hope we can do this.
อืม อืม ลุยต่อ
I'll grind them into dust.
Hmm. I hope we can do this.
More of you come to die?
อืม
I'm not afraid.
อืม บุกมา
More of you come to die?
I'll kill them all.
อืม อืม
The soldiers rush at them like waves from the sea.
อืม ก็นะ พวกทหารก็วิ่งเข้ามาหาพวกเขาเหมือน เหมือนคลื่นในมหาสมุทร
The swordswoman fights back, blood spraying from her wounds.
อืม ผู้หญิงก็สู้ต่อ สู้กลับครับ แล้วก็เลือดก็ เอ่อ ไหลออกมาจากแผลของเธอ อืม
In the midst of it all,
อืม ระหว่างนั้น
something appears in the corner of her reddened vision. She sees the dragon collapse.
อ่า อ๋อ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในหะเธอเห็นหางในหางตาของเธอว่ามังกรนั้น ล้มลงเรียบร้อยแล้วครับ
Countless blades stick out from his white flesh.
อืม ก็นะ อย่างอย่างที่รูปบอกครับ อืม
As the dragon lies in the sand, he ekes out a meager cry.
อืม ก็นะโอ้มังกรก็ยังไม่ตายครับ แต่ว่า เออคือนอนอยู่นั้นเธอไอ้มังกรก็นะตะโกนออกมาครับ
The woman's hair rises in anger, and she immediately cleaves the soldier before her in twain.
อืม อืม ผมของเธอนี่ชูชันขึ้นมาทันทีด้วยความโกรธครับ เธอตัด เอ่อศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเธอเป็นสองท่อน อืม
Sand flies as she rushes to the dragon's side.
อืม เธอก็นะ มาหามังกรครับ ตามรูปเลย
I won't let you die.
เธอไม่ให้นายตายเด็ดขาด
The woman stands in front of the dragon to shield him.
อืม อืม นั่นแหละ เธอก็อยู่ต่อหน้ามังกรครับ ป้องกันมังกรครับ ไม่ให้ เออ ป้องกันมังกรนั่นแหละ อืมอือฮือ
Thump.
The next thing she knows, an arrow is embedded deep into her chest.
อืม โอเค ลูกดอกที่พุ่งมาที่ที่หน้าอกนั้นคือดอกแรกครับ
As she reaches up to pull it out, another follows.
อืม ก่อนที่เธอจะดึงอันอื่นได้ ลูกศรอันอื่นก็ตามมาครับ
She lifts her head and stares at her enemy.
เธอเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ศัตรูของเธอ
But a third arrow finds its mark in her eye,
อ่า
as though they had been aiming for that very spot.
อ่า ไอ้ที่พุ่งที่ตาของเธอนั้นเป็นลูกดอกที่สามครับ เออ
Her sword slowly falls from her bloody fingers.
อืม แล้วก็ดาบก็เริ่มตกลงมาจากมือของเธอครับ ไม่ค่อยค้างเลย อืม ไปลุยกันต่อ
I'll grind 'em into dust.
แมปสวย ทะเล
Hmm. I hope we can do this.
อืม แน่นอน เร็วกว่านี้ได้ไหมน้ออ๋อ เรียบร้อย ไปลุยต่อ
I'm not afraid.
อืม รู้แล้วแก รู้แล้วว่าแกไม่ไม่กลัว แกเพิ่งฆ่าพ่อตัวเองไป อืม อุ๊ย สปอย สปอยเลอร์ alert โทษครับ
Let's go already.
อืม
I'm not afraid.
อืม เออ ช้าไปนิด ทำไมมันต้องมีสามเวฟด้วยวะ น่าจะมีแค่เวฟเดียว อืม อืม ไหน ต่อยังต่อยังโอเค part สามแล้วเว้ย
The woman's beating heart slows, slows,
อืม
and then stops.
อืมหัวใจของเธอก็เต้นช้าลงช้าลงจนหยุดไปครับ
The soldiers raise a mighty cheer.
อืมพวกทหารก็โห่ร้องครับเพราะว่าเออไอ้นี่เออไอเธอตายแล้วเนาะเธอเป็น
The traitor has been struck down.
ผู้ ทรยศ อ่าเราจัดการคนทรยศได้แล้ว
With only the dragon left, the soldiers move in to finish it off.
อืมเหลือเพียงแค่มังกรมังกรยังมีชีวิตอยู่ครับและทุกคนกำลังจะไปฆ่ามังกรครับ
But then, the woman's corpse begins to scream.
อืมแต่เอ่อศพของผู้หญิงนี้กลับกรีดร้องผีหลอกวิญญาณหลอน หรือไงวะ
As if responding to the scream.
อืมก็นะคิดว่าดอกไม้นี้ก็บานเพราะว่าไอ้นี่เสียงร้องของเธอนะ
The flower in her eye glows red.
นั่นไง
And in the next instant, it swells up to an incredible size.
อืมนั่นแหละ
Suddenly, another human spills from the flower, covered in blood.
ว้า <laughs> จริงดิพอพอดอกไม้สีที่ตาของเธอครับกลายเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะว่าจากเสียงกรีดร้องของเธออะแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ใช่ไหมแล้วสักพักหนึ่งก็มีร่างหนึ่งออกมาครับเป็นสีแดงเออ
It is the swordswoman, reborn.
โอ้แม่เจ้าจริงดิก็คือผู้หญิงคนนี้แหละเกิดใหม่ครับ
She is a demon with the strength of the flower on her side.
อืมเธอเป็นเธอเป็นปีศาจที่มีพลังของดอกไม้ข้างๆเธอ
This cannot be the end.
นี่มันไม่ใช่จุดจบ
This cannot be the end.
มันเป็นจุดจบไม่ได้
The revived woman attacks the soldiers with empty hands.
อืมโอ้พอเธอออกมาเธอก็สู้กับพวกทหารด้วยมือเปล่าครับ
She strikes down one after another with sheer brute force.
อืมก็ใช้พลังของตัวเองนั่นแหละฆ่าไปเรื่อยๆครับ
But she is still greatly outnumbered.
แต่เธอก็ยังเอ่อจำนวนของเธอก็สู้จำนวนของทหารไม่ได้อยู่ดี
Swords penetrate her body, one after the next.
อืมดาบก็นะทิ่มแทงร่างกายของเธอครับเรื่อยๆเลย
She screams again and again and again.
เธอกรีดร้องทุกครั้งครับ
Yet each time, she is reborn from the flower.
ปีศาจชัดๆ ทุกครั้งเธอก็เกิดใหม่จาก เออนี่ครับ ไอเนี้ย เออดอกไม้อ่ะ
Her limbs are severed. Her skull is shattered. Her heart is pierced.
อืม คือร่างกายของเธอถูกตัดครับ กระดูกหัวกะโหลกร้าว หัวใจถูกทิ่มแทง
Yet she comes back each time and falls upon her foe with renewed fury.
อืม ก็นะฮะ เหมือน เหมือนวิดีโอ เหมือนวิดีโอหมุนวนน่ะ ไม่รู้ผมพูดยังไงดี ก็คือทุกครั้งเธอล้ม เธอก็จะลุกขึ้นมา ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อืม
It is a never-ending nightmare.
เออ มันเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ค้างเลยบอกตรง เร็วๆเลย อืม เร็วๆเลย อยากรู้ตอนจบเป็นยังไงแล้ว
I'm not afraid.
อืม
Hmm. I hope we can do this.
อือฮึ
More of you come to die?
เนี่ย น่าจะมีแค่เวฟเดียวนะ โอ้ เพิ่มมา อ่า energy มาไม่พอ รีบไปหน่อย
I'll grind them into dust.
อืม
Hmm. I hope we can do this.
ชัวร์ one hit kill
I'll kill them all.
อืม เกือบแรงสิบแล้ว ผมจะได้เอาไอ้หมอนี้ออกไปสักที เก็บแรงอยู่ครับ เก็บแรง ไม่รู้เก็บไว้เพื่ออะไรเหมือนกันนะ
I'll grind them into dust.
แต่เก็บไว้ก่อน อืม ล่วงไปล่วง
I'll kill them all.
อืม แม้กระทั่งพ่อตัวเอง อืม อืม โอ้ มาแล้ว
Finally, the woman collapses in the sand.
อืม ในที่สุดผู้หญิงคนนี้ก็ล้มลง เอ่อ ตรงทรายอ่ะ
Her sharp, ragged breaths slowly take on a sense of normalcy.
อืม คือลมหายใจของเธอเริ่มที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอ
The battle is over.
อืม การต่อสู้จบลง
The only sound is that of the waves enveloping the crimson beach.
อืม ก็นะมีแต่เสียงของทะเลเท่านั้น
Soon, the dragon's eyes flutter open.
อืม ดวงตาของมังกรเปิดขึ้นครับ
He looks over the mountains of dead soldiers, then back to the woman.
อืม มันมองไปที่เหล่าทหารที่ตายไปบนภูเขาครับ แล้วก็มองมาที่เธอ
Thanks for saving me, Zero.
ขอบใจมากนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ซีโร่
His voice is that of an innocent child, a terrible mismatch for its massive size.
อืม เสียงของมันกลับเป็นเสียงเหมือน เหมือนเด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับ มันเป็นอะไรที่ผิดกับร่างกายของตัวเองอย่างมาก
I only did what anyone should, the woman replies.
ฉันเพียงแค่ทำในสิ่งที่ทุกคนควรทำเท่านั้น
The woman knows one absolute in her life. She must protect him.
อืม ผู้หญิงคนนี้รู้เพียงอย่างเดียวครับในชีวิตของ อย่างแน่นอนครับหนึ่งอย่างในชีวิตของเธอคือต้องปกป้องไอ้หมอนี่เอาไว้
A flower blooms in her right eye.
อืม ดอกไม้ เอ่อ ไอ้นี่อีกครั้งครับ เอ่อ ผลิดอกอีกครั้งหนึ่งใน ในตาของเธอ
It is a cursed, loathsome power that would destroy the world.
เอ่อ เป็น เป็นคำสาปที่มีพลังสามารถทำลายโลกนี้ได้
And only a dragon can extinguish it.
โอ้ มีเพียงแค่มังกรตัวนี้ครับที่สามารถจัดการดอกไม้นี้ได้
Once you grow up and become stronger,
อืม เมื่อ เมื่อมังกรตัวนี้โตขึ้นแล้วแข็งแกร่งกว่านี้
I will have to tell you of my final wish.
อ๋อ ฉันคงต้องบอก เอ่อ ความฝันสุดท้ายของฉัน สรุปก็คือ ปกป้องมังกร เลี้ยงมังกรให้โตขึ้นเพื่อฆ่าตัวตาย เพื่อให้มันฆ่าเรา โอ้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
But until then,
แต่จนถึงตอนนั้น
I will protect you, no matter how many of my lives it may cost.
อืม ฉันจะปกป้องเธอ ไม่ว่ามัน ฉันต้องสูญเสียชีวิตกี่ครั้งก็แล้วแต่ โอ้ พูดไม่ออก พูดไม่ออกเลย อืม ก็นะครับ นะ ในที่สุดเราก็ทำภารกิจของคลิปนี้สำเร็จแล้วเนาะ อืม โอเคนะครับทุกคน เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ